โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม กับคนดูที่มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่อะ ก็ช่างเถอะ เออ ว่าไงดีล่ะ เล่นนิดหน่อยแล้วกัน คือ ทุกคนรู้ไหม เรื่องหา จริงอะ ผมควรไลฟ์ตั้งแต่ไอ้สองวันที่แล้วละ ไม่เกิดอะไรขึ้น นะ ไม่เสีย ไม่เสียฮะ ไม่กูเสีย เข้าใจปะ ไม่เสีย โคตรถ่าเลยเฮีย คอนเทนต์มากเลยอะ วันนี้กลับวัด กลับในที่หวังจะ ให้มันลื่นก็เหอะ เอาเอาเชี่ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ขอร้องอย่าไอ้ โอ้ เดี๋ยว stream จะดับอีก โอ้ยตกใจ เมื่อกี้ stream มันดับไปทีนึงแล้วอะ โอ้ โอ้ย แมวอีกแล้วเออ เจ้าตอนนี้นี่อืม อืมอืมอืม ตอนนี้ยังไม่พับไป เออ มันจะถึงเวลาเล่นโลแล้วอะ ทำไงดี เนี่ย stream มันเนี้ยลื่นอะ ขอเป็นแบบนี้ทุกวันได้ปะ แต่ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะแบบอยู่ดีแม่งเน็ตแบบตัวของ stream แม่งแดงแปรดเลยอะ ไม่เอานะ กลัวนะ ฉันกลัวนะ จะบอกให้ เกิดอะไรบ้าง เอ้ยโย what's up bro ฉันชีโร่เองจ้า วันนี้กลับมาพร้อม shader ใช่ฉันกลับมาพร้อม shader จ้า อันแรกนิดหน่อยแต่ เทียบกับความสวยแล้วถือว่าคุ้มนะ ไม่ให้ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น กูไม่ให้ขึ้น